สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูกันครับสำหรับกระดูกอ่อนหมูครับวันนี้มันก็จะมีเป็นกระดูกอ่อนหมูใบพายครับนี้เราเลือกใช้ตามความชอบนะครับใครจะใช้เป็นกระดูกอ่อนหมูใบพายก็ได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นกระดูกอ่อนซี่โครงหรือว่าใครชอบเป็นแบบซี่โครงหมูอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเลยนะก่อนอื่นให้เราเตรียมในส่วนของกระดูกอ่อนหมูกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับก็ให้เรานำกระดูกอ่อนหมูของเราครับ นำลงไปต้มก่อนเลยครับเราต้มในน้ำเปล่าตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้กระดูกอ่อนเขาสุกเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนด้วยนะครับนี่ผมล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีทานไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ให้เรา เติมเกลือป่นลงไป เล็กน้อยครับเพื่อให้เวลาที่เราต้มกระดูกอ่อนหมูเสร็จแล้วกระดูกอ่อนหมูก็จะมีรสชาติซึมอยู่ในเนื้อด้วยครับ เคี่ยวๆให้จมน้ำไม่ทั่วเลยครับ เสร็จแล้วให้เราต้มกระดูกอ่อนหมูเนี่ยครับด้วยไฟกลางๆนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งกระดูกอ่อนหมูอ่ะเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการเลยครับอันนี้ใครจะต้มแบบเปิดฝาหรือปิดฝาด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการเลยนะอย่างผมก็จะปิดฝาแบบเผยๆไว้ครับถ้าเกิดเราปิดฝาก็ใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนพอนะครับระวังน้ำเดือดแรงน้ำจะขุ่นแล้วก็น้ำจะล้นได้ครับ ระยะเวลาการต้มกระดูกอ่อนหมูเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับใครชอบทานให้มันแบบได้เคี้ยวหน่อยแบบกำลังดีก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีก็พอครับหรือว่าใครชอบแบบเปื่อยๆนุ่มๆกระดูกอ่อนจะนุ่มลงอีกนะครับก็ให้เราต้มอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้เลยครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะต้มไปเรื่อยๆก่อนครับสักประมาณสี่สิบห้านาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นะครับพอน้ำกลับมาร้อนเราก็เดือดจัดทั่วหม้อก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ให้เราเปิดฝาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ลดไฟลงนะใช้เป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยครับถ้าเกิดใครปิดฝาครับแล้วสังเกตดูครับถ้าเกิดมีพวกฟองหรือคราบไขมันลอยขึ้นมาก็ทยอยช้อนตักออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ปิดฝาครับเราก็ต้มต่อด้วยไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนเนี่ยครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบเวลาหรือว่ากระดูกหมูของเราเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการได้เลยครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่นกันต่อได้เลยนะครับ และสำหรับเครื่องต้มแซ่บครับผมก็จะมีเป็น ข่าตะไคร้ มะเขือเทศมะนาวใบมะกรูดผักชีฝรั่งต้นหอมหอมแดงพริกขี้หนู พริกแห้งน้ำปลาน้ำมะขามเปียก แล้วก็เกลือที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับ ก่อนอื่นก็ข่าครับ หั่นซอยเป็นแว่นๆไว้ได้เลยครับ ก็ตะไคร้ครับก็หั่นซอยตามความชอบไปเลยครับใครจะบุบทั้งต้นแล้วใส่เลยก็ได้เช่นกันครับหรือว่าจะหั่นซอยเป็นชิ้นๆนี้ก็ได้ครับ ใบมะกรูดครับใบมะกรูดนี่เราก็ล้างทำความสะอาดครับแล้วก็เด็ดเอาก้านกลางออกนะครับพับครึ่งไปแล้วก็ ดึงอย่างนี้ได้เลยครับ หอมแดงครับอันนี้จะใช้วิธีการบุบๆเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะหั่นครึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นชิ้นๆไว้ก็ได้ ทำให้เขาแตกครับกลิ่นจะได้หอมออกมานะ มะเขือเทศครับ นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นไว้ได้เลยครับ ผักชีฝรั่งครับ อันนี้ก็หั่นซอยเตรียมมาเช่นกันครับ แล้วก็ต้นหอมครับ หั่นเป็นท่อนๆไว้เลยครับ แล้วก็พริกแห้งครับ นี้เราจะใช้วิธีการคั่วหรือว่าทอดก็ได้นะครับ ปริมาณนี้ตามความต้องการเลยครับ วันนี้ผมจะทอดนะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ เปิดเตาได้เลยครับ นี้ให้เราทอดด้วยไฟกลางเข้าไปอ่อนนะครับ ทอดจนพริกแห้งเราหอมแล้วก็กรอบดีเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูครับหรือพริกสดนะ นี่ให้นำมาบุบๆให้พอแตกครับก็ได้ออกกลิ่นหอมนะครับ ปริมาณนี้ใส่ได้ตามความชอบเลยนะ เผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้ใครจะเลือกใส่เฉพาะพริกสดอย่างเดียวหรือว่าจะใส่พริกแห้งเดียวก็ได้ครับ ตามความชอบเลย ผมชอบใส่สองอย่างครับ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาครับ ทำให้ต้มแซ่บเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลย บุบๆแค่พอแตกแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ย ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งที่เราทอดจนหอมกรอบนะครับ นี่ก็โขลกกับหยาบพอครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ต้มกระดูกหมูมาได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีแล้วครับ นี่เลย กระดูกอ่อนหมูก็จะเปื่อยนุ่มแบบที่ผมต้องการแล้วครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดมีพวกคราบไขมันหรือว่าฟองนี้ก็ทยอยช้อนออกได้เลยนะครับ เช็คดูครับว่าเปื่อยนุ่มได้ที่ยัง อย่างนี้กำลังดีครับ แบบที่ผมชอบเลย แล้วก็สังเกตดูปริมาณของน้ำนะครับ ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไปก็เติมน้ำเพิ่มได้เลยนะครับ ให้เราเร่งไฟกลางขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องต้มแซ่บทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงข่าใบมะกรูดตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปก่อน ส่วนมะเขือเทศไว้ใส่ทีหลังนะ นี้เราใส่เครื่องหอมเนี่ยครับลงไปต้มก่อนประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ เพื่อให้เครื่องหอมเขาออกกลิ่นหอมดีอยู่ในน้ำนะครับ ไปก่อนเลย สังเกตดูน้ำซุปเรานะครับ ถ้าเกิดเราต้มด้วยไฟอ่อนครับ น้ำซุปก็จะใสดูน่าทานครับ แล้วก็หอมด้วยครับ นี่ นี่เดี๋ยวเราต้มต่อไปสักครู่ครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ นี่ครับ พอเราต้มต่อมาได้อีกสักครู่ครับ สังเกตว่าเครื่องหอมเราออกกลิ่นหอมดีอยู่ในน้ำก็ใช้ได้นะครับ ก็มะเขือเทศครับใส่ลงไปได้เลย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบให้มะเขือเทศแบบเปื่อยนุ่มก็ใส่ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ครับ แต่ผมชอบให้มันเป็นชิ้นๆอยู่นะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับ น้ำปลาครับ เวลาปรุงนี่เราเผื่อรสชาติความเค็มจากเกลือที่เราใส่ตอนแรกด้วยนะครับ ก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำมะขามเปียกจะใช้เป็นเนื้อมะขามเปียกใส่ลงไปต้มเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นเนื้อมะขามเปียกต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เพราะว่ากว่ามะขามมันจะละลายรสชาติมันอยู่ในน้ำครับ ต้องใช้เวลา ครับ คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ตอนนี้แบบต้มแซ่บเราหอมดีมากเลยครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับ อันนี้เราจะชิมรสชาติความเค็มนะครับ ความเปรี้ยวเราจะเผื่อสำหรับในส่วนของมะนาวด้วยนะ ชิมนะ โอเคเลยครับความเค็มได้แล้วพอทุกอย่างได้ที่ครับเร่งไฟแรงขึ้นมาครับให้น้ำเดือดดีครับแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับใส่ไปได้เลย ปริมาณนี้ตามความชอบเลยนะเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ พริกสดครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งครับใส่ไปได้เลย แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับปรุงรสเพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวครับ อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการแบบปรุงแยกกินชามก็ได้นะครับก็ตักมาปรุงบีบมะนาวใส่ชามครับก็จะได้เก็บไว้ทานได้นานๆครับแต่เกิดทานทีเดียวหมดหม้ออย่างที่บ้านผมก็ปรุงไว้ในหม้อได้เลยครับ ต้มแซ่บแบบหอมสุดๆเลยครับ ครับคนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปกับผักนี้หอมฟุ้งดีมากครับทั้งพริกทั้งผัก ก็ลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งครับ สีสันน่าทานสุดๆ หอมพริกทอดดีมากครับแล้วก็ผักต่างๆหอมดีแหละใช้ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูครับนี่เลย น่าทานสุดๆเลยครับแต่ทำง่ายด้วย รสชาตินี้เราจะได้ความหวานมาจากตัวกระดูกหมูที่เราใส่ไปนะครับเพราะเราจะต้มแบบน้ำซุปไม่ได้เยอะมากครับหรือว่าถ้าเกิดใครชอบให้ติดหวานหน่อยจะเติมน้ำตาลก็ได้ครับตามความชอบเลยแค่นี้ก็พร้อมทานนะครับเสิร์ฟทานได้ตอนร้อนๆเลยนะครับนี่ น่าทานสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แซ่บจัดจ้านแล้วก็รสชาติอร่อยถูกใจสุดๆไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ